ฝ่ายค้านเตรียมประเด็นการขยายเวลาบังคับใช้พรกฉุกเฉินเป็นส่วนหนึ่งในเนื้อหาที่จะอภิปรายพรกเงินกู้ 3 ฉบับที่จะเกิดขึ้นกลางสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
ค่ะขณะที่พรรคร่วมรัฐบาลนะคะก็เตรียมความพร้อมสสในช่วงกลางสัปดาห์เพื่อทำความเข้าใจที่เกี่ยวกับเรื่องของเนื้อหานะคะแล้วก็ย้ำถึงแนวทางในเรื่องของการลงมติว่าจะต้องไปเป็นในทิศทางเดียวกันค่ะ นายองอาจ คล้ามไพบูลย์สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานสสพรรคประชาธิปัตย์ก็กล่าวถึงความพร้อมการพิจารณาพระราชกำหนด3ฉบับที่เกี่ยวข้องกับเงินกู้เพื่อแก้ไขสถานการณ์โควิด -19 ระหว่างวันที่ 27 ถึง 31 พฤษภาคมนี้ว่าในวันอังคารที่ 26 พฤษภาคมสสของพรรคก็จะประชุมร่วมกันเพื่อเตรียมความพร้อมทั้งเนื้อหาและการจัดลำดับผู้อภิปรายรวมถึงการลงมติไปในทิศทางเดียวกัน ส่วนเรื่องการกำหนดกรอบเวลานายองอาจก็กล่าวว่าไม่ควรใช้เวลาเป็นตัวตั้งในการอภิปรายค่ะแต่ควรขึ้นอยู่กับเนื้อหาเพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อการใช้งบประมาณของรัฐบาลส่วนความกังวลว่าองค์ประชุมอาจไม่ครบเนื่องจากวันประชุมนั้นคาบเกี่ยวกับวันเสาร์และวันอาทิตย์ก็ยืนยันนะคะว่าสสของพรรคให้ความร่วมมือทำหน้าที่อย่างเต็มที่ ขณะที่ฝ่ายค้านโดยนายไพจิตรศรีวรขานสสนครพนมพรรคเพื่อไทยกล่าวว่าการขยายเวลาการบังคับใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปอีก1เดือนกระทบต่อประชาชนพอสมควรทั้งที่กำลังควบคุมสถานการณ์การแพร่ระบาดได้แล้วจึงเชื่อว่าจะเป็นประเด็นที่สสทุกพรรคการเมืองจะอภิปรายกันอย่างกว้างขวางขณะเดียวกันนะคะก็จะนำเรื่องนี้เข้าสู่ที่ประชุมคณะกรรมาธิการการปกครองสภาผู้แทนราษฎรด้วย สำหรับการเตรียมความพร้อมการพิจารณาของวุฒิสภานายคำนวณสิทธิสมานสมาชิกวุฒิสภาได้โพสต์เฟซบุ๊กตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับโครงสร้างคณะกรรมการกลั่นกรองการใช้จ่ายเงินกู้ที่ให้อำนาจนายกรัฐมนตรีแต่งตั้งผู้ทรงคุณวุฒิไปร่วมด้วยได้อีก5คนจากทั้งหมด11คนนะคะซึ่งก็ควรแต่งตั้งบุคคลจากภาคประชาสังคมเข้าไปมีส่วนร่วมรวมถึงควรกำหนดหลักเกณฑ์งบประมาณฟื้นฟู 4 แสนล้านบาทให้มีความชัดเจนและก็ควรตั้งคณะกรรมการอิสระตรวจสอบการใช้เงินตามข้อเสนอของนายประมลสุธีวงศ์สมาชิกวุฒิสภาค่ะ